ห้า ข้อพิจารณาลงทุน SSF SSF หรือ Super Saving Fund หรือชื่อแบบไทยๆว่ากองทุนรวมเพื่อการออม เป็นกองทุนประหยัดภาษีที่เริ่มมีตั้งแต่ในปีภาษี สองห้าหกสาม นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า SSF เนี่ยมีเงื่อนไขในการลงทุนสำหรับเพื่อประหยัดภาษีเนี่ยอย่างไรบ้าง แล้วก็ถ้าเราสนใจลงทุนใน SSF เนี่ยจะมี ห้า ข้อพิจารณาอย่างไร ติดตามได้จากคลิปนี้กันเลยค่ะ ช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ เงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีสำหรับ SSF เนี่ยมีอะไรบ้าง มารู้จักกันก่อนนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเขากำหนดไว้ว่าซื้อได้สูงสุดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และก็ไม่เกิน สองแสน บาท และเมื่อนำไปรวมกับกลุ่มการเก็บเงินเพื่อการเกษียณอื่นๆ ได้แก่ พี วี ดี กบข อาร์ เอ็ม เอฟ เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญ และก็เงินสะสมเข้ากองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน กอช แล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลตรงเนี้ยต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเพดานอันแรกก็คือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเฉพาะในส่วน SSF เองเนี่ยต้องไม่เกิน สองแสน บาท แล้วก็เมื่อนำไปรวมกับกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณที่เราให้ฟังไปเนี่ยมีเพดานอีกชั้นหนึ่งก็คือต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทในปีภาษีเดียวกันนะคะ ข้อที่สอง ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีปี สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกเจ็ด เท่านั้น เพราะว่าตอนที่เขาออกมาเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ว่าจะสามารถลดหย่อนด้วย SSF ได้ สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นนะคะ ซื้อปีไหนก็ลดหย่อนได้ปีนั้น เพราะฉะนั้นหลังจากปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยก็ดูอีกทีนึงว่ารัฐบาลจะมีการต่ออายุการลดหย่อนภาษีจาก SSF หรือเปล่า ข้อที่สาม SSF เนี่ยไม่จำกัดสินทรัพย์ในการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีตั้งแต่สินทรัพย์เสี่ยงน้อยมากๆ อย่างพวกกองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนตราสารหนี้ ไปจนถึงสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น อสังหา หรือสินทรัพย์ทางเลือกก็ได้ กองทุน SSF เนี่ยจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ได้เลย จะในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ด้วยเหมือนกัน จะมีปันผลหรือไม่มีปันผลก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ต้องถือหน่วยลงทุนไม่น้อยกว่า สิบ ปี ซึ่งการนับเนี่ยจะไม่เหมือนการนับแบบ แอล ที เอฟ ที่เราคุ้นเคยว่านับตามปีปฏิทินนะคะ อันนี้จะนับแบบวันชนวันปีชนปี เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็นับ เงินแต่ละก้อนที่เราซื้อไปด้วย อย่างเช่น ถ้าเราซื้อก้อนแรกเมื่อ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสาม ก็จะขายคืนก้อนเนี้ยที่ซื้อเมื่อ หนึ่ง เมษายน หกสาม เนี่ย ขายคืนได้ สอง เมษายน เจ็ดสาม นะคะ ก็คือ สิบ ปีนับแบบวันชนวันปีชนปี แต่ถ้าในปีภาษี หกสาม เนี่ย เราซื้อที่ หนึ่ง เมษายน แล้วเราก็ไปซื้ออีกทีหนึ่งที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ไอ้ก้อนของ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม เนี่ย ก็จะขายคืนได้ตอน สอง ธันวาคม เจ็ดสาม เป็นต้นไปนะคะ ข้อ ห้า ไม่มีกำหนดการซื้อขั้นต่ำในการลดหย่อนภาษีนะคะ แต่ก็อาจจะมีการกำหนดการซื้อขั้นต่ำในแต่ละกองที่เขากำหนดไว้นะคะ เพราะว่าบางกองก็อาจจะมีกำหนดการซื้อขั้นต่ำ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกองแล้วก็บลจ.แต่ว่าไอ้การลดหย่อนภาษีเนี่ยไม่มีกำหนดการซื้อขั้นต่ำไว้นะคะสำหรับ SSF แล้วก็ไม่ต้องลงทุนทุกปีด้วยนะคะสำหรับ SSF แล้วก็เงินผลประโยชน์จากการขายคืนหน่วยลงทุนที่เป็นไปตามเงื่อนไขเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำมารวมเป็นรายได้เพื่อเสียเพื่อเสียภาษีเหมือนกับพวก แอล ที เอฟ ที่เราเคยมี อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เราเคยมี ก็คือถ้าเราทำตามเงื่อนไขเขาทุกอย่างไอ้ส่วนต่างกำไรที่เราเรียกว่า capital gain เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่เงินปันผลต้องเสียภาษีนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีหักภาษีนะที่จ่ายไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินปันผลนะคะ เงินปันผลตรงนี้ถึงแม้เราจะทำถูกเงื่อนไขก็ต้องเสียภาษีนะคะ ไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ ได้รับการยกเว้นเฉพาะส่วนส่วนต่างกำไรเท่านั้น แล้วถ้าเราสนใจว่าเออเราจะลงทุนใน SSF เพื่อประหยัดภาษีเนี่ยมี ห้า ข้อพิจารณายังไงบ้าง มาติดตามกันต่อเลยค่ะ ข้อแรกเลย คำนวณภาษีที่ต้องเสียก่อนค่ะ เบื้องต้นเนี่ยเราควรประมาณได้ว่ารายได้ทั้งปีเนี่ยเราเท่าไหร่ และปีภาษีนั้นเนี่ยเราต้องเสียภาษีอยู่ที่ฐานเท่าไหร่ เสียประมาณเท่าไหร่ เพราะ SSF นั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของเพดานของรายได้ที่เขากำหนดไว้นะคะ และก็จะอีกอย่างหนึ่งเราจะได้รู้ว่าถ้ารายได้ของเราประมาณเนี้ยเราจะได้ประโยชน์จากการลดหย่อนด้วย SSF เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องคำนวณภาษีของเราได้ก่อนนะคะ ข้อที่สอง เช็คสภาพคล่องค่ะ เพราะว่าเงินลงทุนใน SSF เนี่ยต้องเป็นเงินที่เราวางแผนไว้แล้วนะคะว่าไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องนำมาใช้จ่ายเป็นเวลา สิบ ปี เพื่อที่เราจะได้ถือจนครบเงื่อนไขตามที่เขากำหนดไว้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีความยุ่งยากตามมาว่าต้องคืนค่าลดหย่อนภาษีที่เราได้ลดหย่อนมา อันนี้มันก็จะมีความยุ่งยากต่างๆตามมานะคะ เพราะฉะนั้นจะลงทุนใน SSF ต้องแผนไว้ว่าไอ้เงินที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันต้องเป็นตัดไปเลยว่าอีกสิบปีเนี่ยเราไม่ได้ต้องใช้อะไร ข้อสาม เนื่องจากว่า SSF เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสินทรัพย์ในการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกสินทรัพย์ที่ต้องการลงทุน เราจะเลือกก็คือเราขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยยอมรับความผันผวนได้ขนาดไหน อายุเราประมาณเท่าไหร่ พอร์ตการลงทุนของเราก่อนหน้านี้เรามีกระจายสินทรัพย์ในสินทรัพย์อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเลือกสินทรัพย์ลงทุนก่อน ก่อนที่จะเข้าไปเลือกกองนะคะ ข้อสี่ ก็คือเทียบเคียงกองทุน เพราะ SSF ทั้งหมดของทุกบลจ.เนี่ยเป็นกองทุนที่ออกใหม่ทั้งหมดนะคะ เริ่มออกมากันตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกสาม ก็คือเพิ่งออกเมื่อเมษายนนี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผลการดำเนินงานถ้าเราดูตอนนี้ก็จะมีผลการดำเนินงานย้อนหลังแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะลองใช้การเทียบเคียงกองทุน เพราะว่าหลายๆบลจ.เนี่ยเขาก็นำกองทุนรวมทั่วไปที่เขามีเนี่ยมาปรับและใช้เป็นนโยบายในสำหรับกอง SSF นะคะ เพราะฉะนั้นเราลองดูนิดนึงว่าเทียบเคียงกองทุนว่าเอ้ยกองทุนรวมของบลจ.นั้นๆเนี่ยมีนโยบายที่คล้ายกับ SSF ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่หรือเปล่า และเราก็ดูว่าเออผลงานเขาเป็นยังไงผู้จัดการกองทุนชื่ออะไรนะคะ เพื่อเราจะได้เทียบเคียงกองทุนได้ ข้อที่ห้า เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะ พิจารณาค่าธรรมเนียม โดยเฉพาะค่าธรรมเนียม total expense ratio ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี้ย ค่าธรรมเนียมหลักจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการกองทุน หรือค่าผู้จัดการกองทุนนั่นเอง แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอื่นๆบ้าง อย่างเช่นค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์ ค่านายทะเบียน ค่าเอกสาร ค่าโฆษณากองทุน ซึ่งค่าธรรมเนียม total expense ratio เนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บโดยตรงจากกองทุนรวมนะคะ เขาจะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีต่อสินทรัพย์ของกองทุน และ เขาไม่ได้หมายความว่าเราต้องถือปีนึงเราถึงจะถูกหักค่าธรรมเนียมนี้นะคะ ค่าธรรมเนียมเนี้ยจะถูกนำมาถัวเฉลี่ยหักเป็นรายวันนะคะ และก็ที่สำคัญยิ่งเงินต้องอยู่ในนั้นนานเนี่ยค่าธรรมเนียมนี้จะยิ่งมีผลต่อผลตอบแทนที่เราจะได้รับนะคะ เพราะอย่าลืมว่า SSF เนี่ยเราต้องเอาไว้ในกองทุนนั้นเนี่ยสิบปีนะคะ อย่างน้อยสิบปี เพราะฉะนั้น ห้า ข้อพิจารณาลงทุนใน SSF นะคะ คำนวณภาษีที่เราต้องเสียได้ก่อน เช็คสภาพคล่องว่าเป็นเงินที่เราตัดได้เลยว่าอีกสิบปีเราไม่ได้ต้องใช้อะไร เลือกสินทรัพย์ที่เราต้องการลงทุน เทียบเคียงกองทุนรวม แล้วก็พิจารณาค่าธรรมเนียมนะคะ การลดหย่อนภาษีเนี่ยเป้าหมายไม่ใช่แค่การลดหย่อนได้มากที่สุดเท่านั้นนะคะ แต่ต้องพิจารณาถึงแผนการเงิน การยอมรับความเสี่ยง แล้วก็พอร์ตการลงทุนของเราด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมลักษณะต่างๆเนี่ยทางเพจก็มี E-book ก้าวสู่เป้าหมายด้วยกองทุนรวม ที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวม ค่าต่างๆที่ควรรู้ก่อนลงทุน วิธีการเลือกกองทุนรวมในลักษณะต่างๆ ตั้งแต่กองทุนรวมตลาดเงิน ตราสารหนี้ หุ้น หุ้นซึ่งแบ่งเป็น Passive Active Fund ในเลือกยังไง รวมไปถึงกองทุนประหยัดภาษีนะคะ ก็สามารถเข้าไปทดลองอ่านได้จาก Ookbee แล้วก็ Map Market แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยจากเว็บไซต์เหล่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ของกองทุนรวม ค่าต่างๆที่ควรรู้ก่อนลงทุน